ทำไมพวกแกต้องทำฉันถึงขนาดนี้ด้วยวะ
แกจะได้รู้ไงว่าเวลาโดนเพื่อนแทงหลังเนี่ยมันเป็นยังไง
โอ้ยแม่นี่มันไม่ได้แทงแล้วนะเว้ยนี่มันกระทุงกระแทกจนกระเทือนไปหมดแล้ว
แค่นี้มันยังน้อยไปนะอย่างเงี้ยต้องเจอเจ้าของเพลงความรักทำให้ตาบอด
เฮ้ยอะไรของพี่ครับเนี่ย
ก็บอดี้สแลมไงล่ะ
ผมว่าพอแล้วนะครับพอแล้วนะครับคือแค่นี้คุณอ้อมเขาก็สำนึกผิดเต็มที่แล้วนะครับ พอแล้ว
คุณอาร์ตเป็นคนดีจริงๆเลยนี่แกดีนะที่คุณอาร์ตห้ามไว้อะถ้าไม่อย่างนั้นนะแกจะต้องโดนอีกที อีกทีและอีก
เฮ้ยไอ้แพรวรวมแล้ว3 ทีแล้วนะเว้ย แค่เนี้ยฉันก็รู้สึกผิดมากแล้วอ่ะ มันว่าฉันขอโทษพวกแกละกันขอโทษนะเว้ยสาวแม่ขอโทษ โทษแพรว คุณอาร์ตนะคะ
ครับ
อ้อมขอโทษนะคะ
อย่าไปโทษอ้อมเลยนะครับคือผมว่าเวลาพวกคุณไปร่วมจัดรายการคือมันก็ออกเพี้ยนๆคือมีสีสันดีครับ แต่พวกคุณรู้ไหมครับว่าเวลาผมได้อยู่ใกล้ๆชิดพวกคุณผมก็ รู้สึกว่าชอบคุณขึ้นมาจริงๆอะครับ ใช่พวกคุณมีความเป็นเพื่อนดีนะครับคอยห่วงใยรักกันดีแต่เรื่องวุ่นๆที่เกิดขึ้นพวกนี้คือจริงๆผมก็ผิดเองผมต้องขอโทษด้วย แต่ว่าพวกคุณจะยอมรับผมเป็นเพื่อน
ยอมรับค่ะ
ผมเป็นเพื่อนนะครับไม่ใช่อาหารนะครับจะกินผมแล้วครับ
ค่ะก็น่ากิน อุ้ย คุณอาร์ตคะคุณอาร์ตก็ไม่น่าที่จะโทษตัวเองขนาดนั้นเลยนะคะจริงๆแล้วอ่ะมันเกิดจากพวกเราอ่ะบ้าผู้ชายเกิดอุ้ยไม่ใช่ค่ะคือพวกเราอ่ะ คลั่งไคล้วีเจจนออกหน้าออกตาเกินไปเท่านั้นแหละค่ะ
นี่ ฉันเป็นดาราแกไม่ข้างใครใช่ไหมหรอ
โอ๊ยไอ้ดารากินี
กาลกินี
คือว่าคุณนัทคะ พวกเรานะคะเป็นเพื่อนกันมานานแล้วถึงแม้ว่าเราจะทะเลาะกันยังไงก็ตามนะคะมันไม่มีอะไรที่จะทำให้พวกเราเนี่ยเลิกเป็นเพื่อนกันได้หรอกค่ะ
ยกเว้นเรื่องผู้ชาย
ใช่
โดยเฉพาะผู้ชายอย่างผม มีใครอยากจะพูดภาษาติ๊กและออกเดทกับติ๊กไหมครับ ติ๊กสองหัว ดีกว่าหัวเดียว
ไปเลย ไปไป ไปลงนะลงนะ
<laughs>
มีความในใจจะบอกคุณเมย์ครับ คิดถึง คิดถึง คิดถึง
จะจัดงานฉลองกันกี่โมงดีคะคุณสาว
ไม่ต้องจัดแล้วอะค่ะ พวกนั้นนะกำลังจะออกไปฉลองกันข้างนอกแล้ว
คำนี้จากใจ ของจอนนะ เอ่ยรักนะ คุณเมย์คุณเมย์